สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังถึงกรรมผู้ที่ถูกธรณีสูบ ธรณีสูบก็คือถูกดูดลงไปในพื้นดินนะครับ ตกนรกอเวจีในสมัยพุทธกาลมีอยู่ห้าคนนะ แต่ผมจะมาเล่าถึงบุคคลหนึ่ง <coughs> ในห้าคนนั้นก็จะมีหนึ่งแหละพระเทวทัตนะครับ ยุยุยงสงฆ์ให้แตกแยกนี่คือกรรมของพระเทวทัตอันที่สองคือนันทมานพ นันทมานพนี่คือเป็นญาติของพระนางอุบลวรรณาเถรี แล้วก็ไปข่มขืนพระนางอุบลวรรณาเถรี แล้วก็คือข่มขืนพระภิกษุพระอรหันต์ภิกษุหญิง ก็คือพระนางอุบลวรรณาเถรี ก็คือเป็นกรรมธรณีสูบ อันที่สามท่านที่สามก็คือพ่อของพระเทวทัตก็คือพระเจ้าสุปพุทธะ นี่คือพ่อของพระเทวทัตลูกชายก็ถูกธรณีสูบก็โกรธแค้นพระพุทธเจ้า อาฆาตมาตร้ายไปทำเอาเรียกว่าแล้วก็ลูกสาวตัวเองก็ถูกพระนางยะอะไรนะพระนางยโสธราหรือเปล่า ที่เป็นม่ายอีกก็โกรธแค้นว่าพระพุทธเจ้าเป็นเป็นเหตุแห่งลูกชายต้องถูกธรณีสูบก็คือพระเทวทัตเป็นเหตุให้ลูกสาวต้องเป็นม่ายนี่คือคนที่สามพระเจ้าสุปพุทธะแล้วก็คนที่สี่คือนางจินจมานวิวิกาที่ไปไล่ลำเย้ายวนพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็คนที่ห้าเนี่ยน่าจะเป็นยักษ์นะที่ไม่ใช่คนก็คือนันทยักษ์นะครับ นันทยักษ์นันทยักษ์มีกรรมคือไปทำร้ายพระสารีบุตรขนาดขณะที่พระสารีบุตรไปทำเรียกว่าเข้านิโรธสมาบัติก็คือบำเพ็ญนิโรธขั้นขั้นสูงสุด กรรมที่พ่อของพระเทวทัตก็คือพระเจ้าสุปพุทธะเนี่ยอาฆาตมาร้ายเวลาพระพุทธเจ้าเดินบิณฑบาตตอนเช้าก็ให้พวกคนพาลเกเรไปขวางหน้านั่นนี่โน่นก็คือไปขวางไปขวางทางพระพุทธเจ้า และในกรรมนี้ก็พระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกพระอานนท์ว่าพระอานนท์กรรมที่พ่อของพระเทวทัตก็คือพระเจ้าสุปพุทธะเนี่ยทำทำกับพระองค์นะซึ่งเป็นพระอรหันต์แล้วก็เป็นพระศาสดาแล้วก็ตั้งใจเจตนาธรรมอย่างนี้ อีกเจ็ดวันพระเจ้าสุปพุทธะจะถูกธรณีสูบเหมือนลูกชาย คนที่หนึ่งพระเทวทัตคนที่สองพ่อพระเทวทัตคนที่สามญาติของพระนางอุบลวรรณาเถรีก็คือเอ่อนันทมานพคนคนคนที่สี่คือนางจินจมานวิกา และก็คนที่ห้าตนที่ห้าคือนันทยักษ์ที่ไปทำร้ายพระสารีบุตรขณะนั่งเข้านิโรธสมาบัติพระสีพระสารีบุตรนี่เรียกว่าได้รับการยกย่องเป็นพระอัครสาวกเบื้องขวาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตระกูลของพระสารีบุตรเป็นตระกูลพราหมณ์นะครับ สืบทอดมาคุณแม่จะตายแล้วก็ยังนับถือพราหมณ์โปรดยากแต่ก็มีปัญญาเยอะนะครับ เมื่อได้ยินถึงพระเจ้าสุปพุทธะเนี่ยบอกว่าพระพุทธเจ้าตรัสมานะว่าฉันจะต้องถูกธรณีสูบขึ้นไปบน อ่า ปราสาทเจ็ดชั้น ปราสาทเจ็ดชั้นแน่นหนาถาวร บันไดแต่ละขั้นแน่นหนาถาวร แล้วบอกว่าในเจ็ดวันนี้อย่ามาเหยียบธรณีอย่ามาเหยียบพื้นดินเด็ดขาด ถ้าเหยียบเมื่อไหร่เธอถูกธรณีสูบแน่นอนนะ สุปพุทธะ กรรมนี้ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ วันที่หนึ่ง สอง สาม นางสนมกำนัลขึ้นไปถวายเอาหงอาหารอยู่แบบเพลิดเพลินใจ พอวันที่หกนะครับทุกท่านนะ เมื่อกรรมส่งผลแล้วก็ได้ถูกตรัสมาจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าจะเป็นเช่นนั้นเช่นนี้ กรรมก็เกิดจริงเพราะว่าได้ ถูกตรัสมาจากพระโอษฐ์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันที่เจ็ดจะพ้นวันที่เจ็ดแล้วสุปพุทธะเนี่ย มีม้าตัวหนึ่งชื่อว่าม้า ม้าแก้ว ม้าแก้วที่รักมากที่ชอบใจมาก แล้วก็นิมิตเห็นม้าวิ่งมาหน้าห้องก็เปิดประตู ม้า นี่ม้าฉันนะ ก็เลยวิ่งตามม้าลงมา วิ่งตามม้าลงมา จะเป็นภาพหลอนหรือภาพอะไรก็ไม่รู้ หรือจะเป็นเจ้ากรรมนายเวร กรรมที่ทำไว้ก็ไม่รู้ ก็วิ่งลงมาเลยวิ่งตามม้าลงมาบันไดชั้นเจ็ด ชั้นหก ชั้นห้า วิ่งลงมาปุ๊บ ทหารนางกำนัลสนมร้อง พระองค์อยาอยาอยาพอถึงบันไดขั้นสุดท้ายที่จะแตะพื้นดิน ในปราสาทเจ็ดชั้น ม้าวิ่งไปปุ๊บก้าวลงแค่แตะพื้นดินเมื่อไหร่ ธรณีสูบทันที ลงอเวจี มหาอเวจี นี่คือกรรมของ บุคคลที่ทำกรรมหนัก ต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตัวแทนของพระองค์คือศาสนาพุทธ บุคคลใดก็ตามแต่ที่ทำกรรมกับศาสนา ไม่ว่าจะเป็นตัวแทน ตัวแทนของศาสนา องค์ประกอบของศาสนา เป็นผู้มีความเกี่ยวเนื่องในศาสนา เป็นผู้มาปฏิบัติในศาสนา ถ้าทำกรรมดี คนเหล่านั้นก็ย่อมได้ดีอยู่แล้ว พระภิกษุ ถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ เมื่อทำกรรมดีท่านก็จะได้รับอานิสงส์สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ การเข้าไปบวช การเข้าไปปฏิบัติ ผ้าเหลืองคือเนื้อนาบุญที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามอบไว้เป็นมรดก ใครเห็น ใครก็ตามแต่จะออกมาจากคุกเอ่ยเป็นนักโทษเป็นอะไรก็ตามแต่เมื่อใส่ผ้าเหลืองก็ไม่ได้มีประวัติมาเขียนนะว่าฉันบริสุทธิ์มาจากไหนฉันบวชมาเท่าไหร่ ทุกคนที่เป็นพุทธศาสนิกชนที่นับถือศาสนาพุทธที่นับถือในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เชื่อมั่นในคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวง เมื่อเห็นผ้าเหลืองเราก็ นบสาธุสาธุกราบไหว้ผ้าเหลือง ใจเราเป็นบุญเราก็เป็นบุญนะครับ เรามองว่านี่คือบุคคลที่มาปฏิบัติศาสนาไม่เคยเสื่อมคลายเพราะศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์บอกว่าศาสนาของพระองค์คือคำสอนทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว การที่จะถูกธรณีธรณีสูบนี้ต้องเป็นกรรมหนักอย่างมากอย่างวันวันสองวันก่อนผมผมได้นั่งดูอ่าซีรีส์อินเดียสีดารามหลายๆท่านก็คงได้ดูมาแล้วนะครับว่าผมจะพูดเรื่องพระนางสีดาสีดารามสีดาพระนางสีดานี่ก็คือเป็นเป็นเมียเป็นเมียของพระรามรูปหล่อและในตอนสุดท้ายของซีรีส์ตัวนี้นี่ของสีดารามนี่นะครับรู้ไหมว่า นางสีดาสีดาถ้าจำไม่ผิดนะแปลว่ารอยไถถ้าตามภาษาอินอินเดียฮินดูสีดาแปลว่ารอยไถเกิดจากรอยไถสีดาเนี่ยนางสีดาก็แปลงร่างอวตารสุดท้ายต่อสู้กับทศกัณฐ์ทศกัณฐ์จะมาฆ่าพระรามแต่สุดท้ายถูกฆ่าตายด้วยนางสีดานางสีดาก็แปลงกายเป็นพระแม่พระแม่อะไรพระแม่อุมาภาคพระแม่อุมาเทวีที่เป็นหรือว่าพระแม่กาลีก็ไม่รู้ที่เป็นอ่าที่เป็นร่างที่จะดุร้ายของพระแม่อุมาเทวีแต่ว่าท่านใดรู้ข้อมูลก็ลองพิมพ์ดูนะครับว่าก็แปลงร่างเป็นปรางปรางที่โหดร้ายก็ก็ฆ่าทศกัณฐ์ได้นางสีดาเกิดจากรอยไถก็คือเอ่อมีแม่เนี่ยเอาไปทิ้งไว้แล้วก็เอาไปฝากไว้ที่ที่พระแม่ธรณีแล้วก็มีฤาษีดาบสเอามาชุบเลี้ยงก็ตั้งชื่อว่าฉันเจอเธออยู่ในรอยไถคืออยู่ในพื้นดินนี่นะฉันก็เอาเธอมาเลี้ยงก็เลยตั้งชื่อว่านางสีดาแต่พ่อของนางสีดาคือใครรู้ไหมครับพ่อของนางสีดาเองก็คือทศกัณฐ์นั่นเองทศกัณฐ์ไม่รู้ว่านางสีดาเป็นลูกตัวเองก็มาหลงรักหลงชอบที่จะเอามาเป็นเมียมาแย่งเอาจากพระรามแล้วนางสีดาก็ได้ฆ่าพ่อตัวเองคือทศกัณฐ์ถ้ามองตามหลักพุทธศาสนานะการฆ่าบุพการีบุพการีเปรียบเหมือนพระอรหันต์ของลูกใครทำพระพุทธเจ้าเลือดตกยางออกแม้กระทั่งยุงกินอิ่มแมลงวันกินอิ่มนิดนึงเนี่ยก็เป็นอนันตริยกรรมห้ามนิพพานห้ามหลุดพ้นเลยนะนี่นางสีดาแปลงร่างเป็นภาพที่แบบว่าโหดร้ายที่สุดของเทพน่ะเป็นนางกาลีหรือเปล่าเป็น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 พระแม่กาลีหรือเปล่าผมผมไม่แน่ใจนะก็เลยฆ่าทศกัณฐ์ได้และในตอนจบนางสีดาพอพระก็โกรธก็โกรธพระรามที่ที่พระรามเข้าใจผิดว่านางสีดาไม่ไม่ใส่ใจนางสีดาก็ไปอยู่กับลูกสองคนลูกชายไปอยู่กับฤาษีดาบสที่เดิมก็โกรธก็น้อยใจอะไรบางบางสิ่งบางอย่างว่าทำไมไม่เชิญฉันเข้าวังกับลูกๆพอพระรามตามมาก็บอกว่าฉันลาก่อนนะ ฉันก็อธิษฐานฉันจะกลับฉันขอตาย ฉันเกิดมาจากดินฉันก็ขอตายจากดินสุดท้ายก็อธิษฐานแผ่นดินธรณีก็แยกออกแยกออกนางสีดาก็ตกลงไปในพื้นดินพระสุธาก็ตาย แต่ผมมองมุมกลับนะว่าถึงเขาจะเขียนพล็อตเรื่องมาอย่างนี้ว่านางสีดากลับไปอยู่ที่เดิมมาจากไหนก็ไปที่เดิมแต่ผมมองว่าถ้าตามหลักศาสนาพุทธนะ การฆ่าบิดามารดานี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องอนันตริยกรรม ก็เลยต้องถูกธรณีสูบ เราย่อมมีกรรมต่อพ่อต่อแม่ บางคนเกิดมาพ่อเป็นเจ้ากรรมนายเวรก็ได้แต่ต้องมาชดใช้กรรมพ่อฆ่าลูกลูกฆ่าพ่อ มีเยอะแยะมันเป็นเหตุแห่งกรรมที่เราไม่รู้ ในสมัยก่อนในสมัยพุทธกาล บางคนก็ยังฆ่าพ่อฆ่าแม่แล้วพ่อก็ยังเป็นพระอุปถากของพระพุทธเจ้าก็ บุญกรรมต่างๆองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่ออย่างพยานรู้เห็นว่ากรรมของแต่ละคนขนาดไปทัดทานไปค้านไปบอกไปกล่าวหลายครั้งหลายหนแต่เมื่อกรรมที่จะเกิดก็แค่ได้บอกกล่าวและแล้วคนเหล่านั้นก็กลายเป็น ก็ต้องได้รับผลของกรรมนั้น ราชวงศ์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพอจะใช้หนี้เวรหนี้กรรมในชาติสุดท้ายก็ถูกฝ่ายตรงข้ามมาพระองค์เหาะมาต้องสองครั้งสามครั้งแล้วก็มองดูแล้วว่าญาติของพระองค์นี้คือเคยเกิดเป็นเหมือนเหมือนชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำแล้วก็เอายาเบื่อไปเบื่อปลาปลาทั้งหลายกลับมาเกิดเป็นฝ่ายตรงข้ามก็มาฆ่าราชวงศ์ของพระองค์ตายเกลี้ยงพระองค์บอกว่า เอาปืนผาหน้าไม้ที่ไม่มีกระสุนนะแกล้งที่จะทำว่ายิงต่อสู้แต่สุดท้ายก็คือยอมให้เขาฆ่าตายทุกอย่างต้องได้ชดใช้กรรม กรรมที่ถูกธรณีสูบนี่คือออกมาจาก พระโอษฐ์หรือปากขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้และก็บันทึกไว้ พระเจ้าสุปปพุทธะก็ถูกธรณีสูบจริงๆและศาสนาพุทธ ไม่เคยเสื่อมคลายองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสบอกว่าศาสนาของพระองค์จะต้องสืบทอดไปอีก สองพันห้าร้อย ปีหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน ห้าพัน ปีสิครับโทษทีหลังจากที่พระพุทธเจ้า ดับขันธ์ปรินิพพานเรานับพุทธศักราชหลังจากพระพุทธเจ้าดับขันธ์นี่คือผ่านมา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีเหลืออีกตั้ง สองพัน กว่าปีนะครับ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ทำจริงได้จริง บุคคลผู้บรรลุธรรมคุณอันวิเศษก็มีจริงบุคคลที่ละกิเลสแล้วก็มีจริง ถ้าเราเป็นของจริงค้นหาของจริงเราจะก็จะเจอของจริง ไปตามกระแสกระแสแห่งโลกเราก็จะไหลไปตามโลกองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทวนกระแสกระแสแห่งธรรมกับกระแสแห่งโลกโลกว่าดีอาจจะไม่ใช่กระแสแห่งธรรมก็ได้นะครับ ธรรมะเป็นเรื่องของเฉพาะตน ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เป็นเรื่องเฉพาะตน บาปบุญเป็นเรื่องเฉพาะตน น้ำย่อมไหลไปสู่น้ำ น้ำมันย่อมไหลไปสู่น้ำมัน ฉันใด บุคคลฝักใฝ่สิ่งใด ปรารถนาของจริงของแท้ ก็ย่อมไหลไปสู่ทิศทางที่ที่ตรงนั้น คลิปนี้ผมมาคุยมาเล่าให้ให้ฟังนะครับว่ากรรมธรณีสูบเนี่ยหลุดก็คือพระองค์ได้ตรัสบอกว่าพระอานนท์นะ และแม้กระทั่งเทียบเคียงนะพระองค์ก็บอกว่าศาสนาของพระองค์จะอยู่คงไปอีก ห้าพัน ปีเลยนะ บางท่านบอกว่าขอให้เจอพระศรีอาน พระศรีอานต้องเกิดหลังจากศาสนาของพระพุทธโคดมหมดสิ้นไปก่อน หลังสองหลังอีก ห้าพัน ปีไป ก็คือหลังอีก สองพันห้าร้อย กว่าปี ผมไม่รอนะ ปฏิบัติตอนนี้ชาตินี้ทำดีตอนนี้ชาตินี้สะสมไปเรื่อยๆ ท่านก็จะได้รับการสะสมบุญบารมี องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เกิดอยู่ในชั้นวรรณกษัตริย์มาตั้งเป็นสิบภพสิบชาติ เกิดเป็นเกิดเป็นพญานาคชาติหนึ่ง เรียกว่าพญานาคภูริทัตโต ก็แสวงหาทางพ้นทุกข์ ทุกภพทุกชาติแสวงหาทางพ้นทุกข์ เราอยู่เป็นอาชีพอะไร ท่านทั้งหลายอยู่เป็นอาชีพอะไรก็ตาม แต่เราก็สามารถสะสมคุณงามความดีได้ คุณงามความดีอย่างหนึ่ง ผมพูดแล้วพูดอีก อยากจะบอกว่าไม่ได้ใช้เงิน ไม่ได้ไม่ได้ใช้ทรัพย์ปัจจัยคือการชำระจิตของตนให้ขาวรอบ ในบทโอวาทปาติโมกข์ บทโอวาทปาติโมกข์ที่พระภิกษุทั้งหลาย ผมก็เคยบวชมาก่อน อาจจะตอนเป็นบวชเป็นพระหรือเป็นแพะแพะเป็นเป็นเป็นแพะก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเราเราตั้งใจบวชการเข้าอุโบสถในวันพระเนี่ย ไปเข้าอุโบสถไปรับศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดสวดปาติโมกข์ แต่ในบทปาติโมกข์เมื่อแปลออกมาในบทสวดทำวัดเย็นทำวัดเช้าเนี่ยบทโอโอวาทปาติโมกข์ พระองค์สอนแค่สามอย่างนะครับ ในสามอย่างนี้ก็รวมเป็นกายวาจาใจ ก็รวมขึ้นมาเป็นกายวาจาใจ หนึ่ง สัพพปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง นี่คือถอดออกมา สัพพปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง บาปคือความชั่ว บาปคือความไม่ดี บาปคือปาโปของสกปรก ไม่ทำบาปทั้งปวง ไม่ทำบาปทั้งทางกาย ทางวาจา และทางใจ สัพพปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลาสูปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อม กุศลคือคุณงามความดีนะครับ ทำให้ถึงพร้อม ถึงพร้อมด้วยอะไร ถึงพร้อมด้วยกาย วาจาใจ อยากจะพูดดีก็ต้องพูดดีด้วยกาย วาจาใจออกมา อยากจะพูดดี กระทำดีออกมา อยากจะทำบุญ ก็ต้องพร้อมด้วยกายวาจาใจ ทุกอย่างต้องพร้อมด้วยกายวาจาใจ ถึงจะเต็มเปี่ยมเปรียบเหมือนเมล็ดข้าวเปลือกที่อุดมสมบูรณ์ พร้อมที่จะหว่านลงไปก็เกิด เกิดเป็นต้นข้าว ไม่รีบไม่ฝ่อ สัพพปาปัสสะกรนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลาสูปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อม และก็อย่างที่สามที่สำคัญนะครับ ขอแบ่งกันนิดนึง สจิตตปริโยทปนัง การชำระจิตของตนให้ขาวรอบ เมื่อทำสิ่งใดไปก็แล้วแต่อย่าไปยึดติด ทำเพื่อทำ ทำดีเพื่อทำดี แล้วก็มาชำระจิตของเอง การชำระจิตของเองคือการมาทำสมาธิ จะนั่งหลับตาได้อะไรก็ได้ แล้วก็มาชำระจิตว่าเราทำ วันหนึ่งต้องมาชำระจิตของตัวเองว่า เราทำอะไรไปบ้าง กรรมดีกรรมไม่ดีกระทบใครบ้าง อะไรประมาณนี้ คลิปนี้ขอบคุณมากมายสำหรับท่านที่เข้ามารับชมรับฟังพูดคุยกันกับโกโก้พ่อมดน้อยเช้านี้นะครับ มีทั้งคลิปพยากรณ์นะ ท่านใดเข้ามารับชมรับฟังครั้งแรก ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ถูกใจ ฝากกดติดตามกดถูกใจคอมเมนต์ได้นะครับ ทุกคนเป็นบุญสัมพันธ์ที่ดี สำหรับคลิปนี้โกโก้พ่อมดน้อยขอพูดคำว่าสวัสดีครับ